จากแดนใต้คราวที่แล้ว วันนี้เราวาร์ปมาที่ทะเลคาริบเบียนกัน ที่นี่มีสมาชิกของฉลามสามเหลี่ยมออกซิโนตัส จริงๆมันไม่ได้ชื่อฉลามสามเหลี่ยมนะ เพียงแค่รูปร่างมันเหมือนนะครับ ซึ่งที่แคริบเบียนเนี่ยก็มีฉลามพันธุ์นี้อาศัยอยู่เหมือนกันนะครับ ขอต้อนรับสู่โลกของ Caribbean Roughshark หรือชื่อวิทยาศาสตร์ Oxynotus caribbaeus ฉลามสามเหลี่ยมอีกชนิดที่รูปร่างหน้าตาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์สุดๆ ด้วยรูปทรงสามเหลี่ยม ครีบหลังใบเรือคู่ พร้อมหนามยังมาครบ แต่เจ้า Caribbean Roughshark ถือเป็นออกซิโนตัสที่มีขนาดค่อนข้างเล็ก โดยโตเต็มที่เนี่ยยาวแค่ประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรเท่านั้นเอง ตัวเล็กน่ารักแต่ผิวสากนะ สีตัวเนี่ยมักจะเป็นสีเทาๆ หรือสีน้ำตาลเข้มๆ และชื่อก็บอกอยู่ว่าฉลามตัวนี้เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญแห่งแคริบเบียน พบได้เฉพาะในบริเวณทะเลแคริบเบียนเท่านั้น ตั้งแต่อ่าวเม็กซิโกลากยาวไปตามชายฝั่งบางประเทศในอเมริกากลางและอเมริกาใต้เลย อาศัยในน้ำลึกบริเวณพื้นทะเลแถวแถวลาดทวีปที่ความลึกประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตร ชีวิตก็ยังคงคอนเซปต์เดิม คือเป็นนักเดินทางช้าๆแห่งพื้นทะเลลึก หากินสัตว์ตัวเล็กๆ ที่อาศัยอยู่ตามพื้นทรายหรือโคลน เป็นอาหารหลักเหมือนญาติๆของมัน จุดที่น่าสนใจมากๆของ Caribbean Roughshark คือสถานะการอนุรักษ์นะครับ มาจากในกลุ่มข้อมูลไม่เพียงพอ หมายความว่าเรายังรู้เรื่องราวเกี่ยวกับมันน้อยมากๆนะครับ ทั้งจำนวนประชากรจริงๆ อัตราการสืบพันธุ์ หรือภัยคุกคามที่แน่ชัด ทำให้การประเมินความเสี่ยงจริงๆเนี่ยทำได้ยากมาก นับว่ามันจะเป็นฉลามที่เต็มไปด้วยปริศนา แต่แน่นอนว่าการประมงน้ำลึกในถิ่นอาศัยของมันเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงที่น่ากังวลอยู่ดีนะครับ แต่ตลาดข้อมูลก็มีการอัปเดตว่าเป็น least concern เนาะ คือความเสี่ยงต่ำ แต่มันก็ยังน่ากังวลอยู่ดีนะครับ ทำให้สรุปก็คือ Caribbean Roughshark คือฉลามสามเหลี่ยมไซส์มินิผิวสาก อาศัยเฉพาะในทะเลแคริบเบียน และยังมีความลับรอให้เราค้นหาอีกเพียบ